สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ ครับมื้อนี้ก็พาพี่พี่น้องมาเลาะโคกเลาะป่า หาเก็บผักหวานครับมื้อนี้ กะจังใดก็ ไปลุ้นนำกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิหมานบ่หมานเพราะว่าเฮาบ่ได้มาหลายมื้อเติบแล้วครับ สิหัดยอดบ่ฮือว่าสิหัดจนยาวแล้วฮือว่าสิมีกระเจ้ามาเก็บคือกันเนาะครับเนาะ ครับจังใดกะไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ พุ่นละครับ ไหนเฮาพุ่นละครับ ไปครับ พอแล้วครับ ต้นแรกแหกหมานของเฮา ห้อยเขาเจ้ามาเก็บกันเรื่อยๆอยู่ครับ เล็มไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยอดบ่ค่อยอัวปานใดครับพี่น้อง แรงหลาย อืมเบิ่งต้นนี้ครับเอาบ่ได้เลย โอ้ต้นนี้ใครแน่ครับ ยอดสูงยาวอยู่นี่ ไปลุ้นกันต่อครับหาไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ต้นนึงครับ เบิ่งทรงแล้วสิได้เก็บแต่ต้นอยู่กับดินแบบนี้แหละครับพี่น้อง ต้นใหญ่ๆบ่น่าจะยั้งหรอกครับ มันกับผักหวานครับก็เอาบ่ได้ ตัวนี้พอเอาได้อยู่ครับ พี่ตัวนึงพี่น้อง หลาย ต้นเติบครับน้ำมูนี่ แรงหลายครับพี่น้อง ฝนโอ้ บ่มาแต่โดนหรอกครับ นี่ครับจังสี่กันบ่เอาดอกครับเอาเรียกเอาแต่หยอดมันโอ้หัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ปากก้อนหินนี่ อู้ ต้นนี้ทรงสิทธิ์ ขอท้ายอยู่ครับนี่ ยอดสูงหนาๆอยู่นี่ ทรงคือแล้วครับนี่ ใกล้สิได้ ต้นนี้ไหมพี่น้อง เบิ่งครับ งามครับต้นเนี่ยเก็บครับบัดนี้เฮา เราก็สังเกตเบิ่งคล้ายๆว่ากระเจ้าเราหาเก็บเอาแต่ต้นใหญ่ๆล่ะครับ <laughs> ต้นแบบนี้เพิ่นบ่ค่อยเอาครับเพิ่นเอาแต่ต้นที่ต้นได้ขึ้นเอาแน่ขึ้นน้อยๆนะพี่น้องเพราะว่ายอดจะอัวก็พวกที่อยู่กับดินครับ หลายเติบครับ ต้นนี้ ยอดดีอยู่ ต้นนี้อยู่ในหลืบหินพี่น้อง ต้นนี้ทรงคืออยู่ครับ ยอดอัวดีอยู่นี่ต้นนี้ เนี่ยเห็นอยู่ปุ่นต้นหนึ่งครับ เนาะพี่น้อง เหงานี่งามอยู่ครับเนี่ย พอได้เก็บได้เล็มไปเรื่อยๆแหล้วครับ แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วสิหายากกว่าทุกเที่ยวอยู่ครับ <laughs> ต้นหนึ่งพี่น้อง ได้ยอดเดียวต้นนี้ ต่อหลายอยู่เด้พี่น้องต่อหน่อยๆจังซี่ครับแต่ว่าแต่ว่าเบิ่งยอดนี่ครับ เพียลงเพียกินบ่นี่ <laughs> เพิ่นฮ้อนหลายแรงหลายแหละครับ พี่บ่เอาดอกพี่น้อง หาหยอดงามๆก่อนนะครับเนาะ นี่ครับอีกสองต้น ฝนตกมากก็สิไข่แน่กว่านี้อยู่ล่ะพี่น้อง เป็นครับต้นหนึ่ง จังสี่เนี่ยใครเนาะพี่น้องเนาะ กอใหญ่ๆนี่ <laughs> เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายแล้วครับ ต้นนี้ก็งามครับพี่น้อง โอ้ต้นนี้ไหมครับ หยอดเงาดีแท้พี่น้อง โอ้ต้นหนึ่งพี่น้องอยู่ทางไหนเลยครับ หมุนปลามา จังสี่เนี่ยแม่น้องพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้เบิ่งตัวนี้เบิ่งยอดครับ ยอดงามๆเลยครับต้นนี้ โอ้ยอ้วพี่น้อง เดี๋ยวครับ เขาอาจสิเว้าเสียงคอยแน่เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเจ็บคอครับเว้าแห้งแล้วเจ็บคอครับเบิ่งยอด ยอดงามอีกแล้วครับต้นนี้ โอ้ผลพี่น้อง ปุ่มนี้มี หลายตออยู่ครับ เก็บตอนี้ก็เนาะเฮา อู้ยอดไหม สุดยอดเลยครับ โอ้ยอดอ้วอ้วอังสี่แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ แดดก็เริ่มสิแห้งแล้วล่ะครับ <laughs> เฮาก็มาได้เช้าแน่นะครับเนาะมื้อนี้ แดดสวยก็ แดดแห้งก็ ฮ้อนอยากเมียบ้านแท้แล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ยังเก็บไปอยู่เนาะครับเนาะ เก็บไปเรื่อยๆก่อน ยังพอทนได้อยู่ครับตอนนี้ แต่แต่อีกจักหน่อยนี่แล้ว สิบ่เหี่ยวฮอดยอดผักหวานพุ่นติครับ <laughs> บ่าวว่า ยังหลายฮ้อนหลายอีหลีครับโอ้ยอยู่บ้านก็บ่เป็นอันอยู่จักสิไปเฮ็ดอิหยัง มื้อนี้เฮาก็เลยมาขึ้น ป่าขึ้นเขาเลาะผักหวานเบิ่งก่อน มันฮ้อนหลายลางมื้อก็ลงน้ำแล้วครับหาหอยไปซะแล้วยามนี้พี่น้อง หมดแล้วครับโอ้โหเบิ่งยอดพี่น้อง ยอดครับ โอ้ โอ้ได้หลายเติบแล้วครับ เอาพี่น้องป่านเนี่ย สงสิพ่อต้นนี้แล้วล่ะครับพุ่น บ่แม่นต้นนี้ก็ พ่อนี่เฮาบัดนี้พี่น้อง ต้น วงต้นนี้แม่พี่น้องงามดีครับ มาเบิ่งยอดครับเพิ่นโอ้โห เขาเจ้าบ่เก็บโดนหรอวะเออนี่ครับเบิ่งดู พูดอะ ยอดเริ่มสิ แก่หมดแล้วครับ แต่ว่าเฮา เดี๋ยวเขาค่อยไปคัดออกอยู่บ้านเนาะพี่น้องนะเขาเก็บเอานั่นแหละเขา คัดออกอยู่บ้านเนาะเอาเก็บครับบัดเนี่ย เก็บไล่ไปแต่ทั้งล่างนี่แหละครับ ไปลวกกินกับ แจ่วกับป่นนี่ก็แซ่บเหมือนกันพี่น้อง ใบ ที่ว่า แข็งๆแน่นะครับแต่ก็บ่นั้นท่านถือว่าแก่ดีนะครับ ลวกโอ้แซ่บ <laughs> แต่สะอ่อนพี่น้อง แต่ สองสามมือก้อนนี่ทำให้เก็บนี่คือที่ อ่อนอวยสวยดีนะครับเนาะ แต่ว่านี่ก็บ่เป็นหยัง แกงได้คือเก่าล่ะครับ ผักหวานยามนี่ ถุงยางหอยไปกับต้นอยู่แล้วครับ เบื้องทางนี้เป็นไง ปลอมต้น <laughs> โอ้ยผีทั้งผี เก็บโต๊ะครับพ่อ พอแล้วล่ะครับต้นนี้ โอ้เบิ่งพี่น้อง โอ้พอกินแล้วครับเดี๋ยวเราจะไป สรุปผลงานเนาะพี่น้องเนาะย่างไปหอดรถก่อนครับ เอ้าย่างไปว่าท่านนี่หอดรถดอกครับ พอเก็บไปอีกจักหน่อยก็เนาะพี่น้องเนาะเสียดายครับ ตั้งหามือหนาเขาบ่ได้มา เดี๋ยวสิแก้ เห็นยอดงามดีครับตัวนี้ เอาพี่น้องมาเบิ่งผลงานการเก็บผักหวานของเฮามื้อนี้ครับโอ้ยจักแม่งหยังดอกพี่น้อง <laughs> ตอม เบิ่งครับ ถือถือว่าได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ยอดกะวัวๆงามๆกะหลายเนาะพี่น้องเนาะ กะ เฮาบ่ได้มากะหลายมือเนาะพี่น้องเนาะผักหวานก็เริ่มแก่เริ่มหยังแหน่ถึงเขาเจ้าก็มามาเก็บน้ำครับ เขาเจ้าก็มาเก็บหลายเติบอยู่ครับเพิ่นก็เรียกเอาตั้งแต่ต้นเก็บง่ายๆแหละครับต้นอยู่กับดินต้น ยอดบ่หลายเพิ่นก็บ่เอาครับเพิ่นเอาตั้งแต่ เอากาวาเพิ่นเอาบ่กี่ต้นก็พอแกงเพิ่นก็พากันกลับนะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาที่หลังเพิ่นเนาะแต่ก็พอได้เก็บได้เล็มพอได้แกงล่ะครับแกงใหญ่หนึงพุ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ครับจังใดก็ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวในเด้อในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปโอ้พี่น้องแม่งขอโทษหลายๆด้วยครับ <laughs> เอาครับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แล้วเนาะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม อู้รถเฮาครับฮอดรถแล้วครับ <laughs> ไปบ้านตัวเฮาบาดนี่ สวยแล้วครับแดดก็แห้ง